แชร์เทคนิคดองไข่เค็มแบบเร่งด่วน 4 วันพร้อมกิน แถมวิธีทำผักดองแบบง่ายๆ ด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น QP เริ่มจากนำไข่เป็ดมาแช่กับน้ำส้มสายชู 50 นาที กรดของน้ำส้มสายชูจะช่วยทำให้เปลือกไข่บางลง ค่อยๆ ถูเยื่อไข่ออก ส่วนน้ำดองไข่เค็ม ผสมเกลือป่นหยาบและน้ำเปล่า ตั้งไฟคนให้เกลือละลายแล้วพักให้เย็น เทใส่โหลสำหรับดองไข่ให้ท่วม ดองไว้เป็นเวลา 4 วัน ไข่แดงที่ได้ก็จะมันวาวกลมสวย เมื่อนำมาต้มแล้ว เนื้อไข่แดงจะหนึบหนับเค็มกำลังดี วิธีทำผักดองแบบง่ายๆ ใส่น้ำเปล่า น้ำส้มสายชู เกลือป่นหยาบ และน้ำตาลทรายลงไป เคี่ยวประมาณ 10-15 นาที แล้วยกออกพักให้เย็น หั่นผักที่เราจะดองใส่ลงในโหล ใส่น้ำดองพอท่วม ปิดฝาแช่ตู้เย็นไว้ 1-2 วัน ทำง่ายๆเท่านี้ก็ได้ไข่เค็มและผักดองสูตรเร่งด่วน เอาไว้กินคู่กับข้าวต้มกันแล้ว สะอาดใสมั่นใจคุณภาพ เลือกน้ำส้มสายชูกลั่น QP